สวัสดีนักเรียนทุกคนเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของค่าเฉลี่ย ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ นี้นะคะะก่อนอื่นนะคะเราก็มาทำความรู้จักกับคำว่าค่าเฉลี่ยก่อนนะคะ ค่าเฉลี่ยนะคะก็คือการนำผลรวมของข้อมูลทั้งหมด มาหารด้วยจำนวนของข้อมูลทั้งหมดนะคะ เขาเรียกว่าค่าเฉลี่ย อ่ะเรามาดูตัวอย่างจากตัวอย่างนี้นะคะ เป็นความสูงของเด็ก ห้า คนนะคะอ่าเด็กมีอยู่ ห้า คนใช่ไหมคะ มีขุนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเซนติเมตร แก้วตาสูง หนึ่งร้อยสามสิบสี่เซนติเมตร เพชรสูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตร และ ใบบัวสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเซนติเมตร และสุดท้ายนะคะ คนที่ ห้า ออมสินสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เซนติเมตร คำว่านำผลรวมของข้อมูลทั้งหมดก็คือ ข้อมูลของอ่าเด็ก ห้า คนนี้นะคะนำมาบวกกันนั่นเอง รวมก็คือบวกนะคะอ่าตรงนี้ บวกกันแล้วผลลัพธ์เท่ากับ หกร้อยเก้าสิบห้า นะคะ หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดจำนวนข้อมูลก็คือมีข้อมูลนะคะที่เราได้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่านำมาหาร ห้า นั่นเองนะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ หกร้อยเก้าสิบห้า หาร ห้า มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เซนติเมตร ซึ่งเป็นความสูงเฉลี่ยของเด็ก ห้า คนนี้ นะคะ อันนี้คือตัวอย่างอ่ะ คุณครูจะให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เอามาดูข้อที่หนึ่ง ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ สาม ครั้ง จากคะแนนเต็มครั้งละ สิบ คะแนน น้อยได้คะแนน หก ครั้งที่หนึ่งได้ หก ครั้งที่สองก็ได้ หก และครั้งที่สามได้ เก้า คะแนน น้อยสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยกี่คะแนน มาดูข้อนี้นะคะ จากความหมายของค่าเฉลี่ย น้อยเนี่ยนะคะ เขาสอบ สาม ครั้ง สาม ครั้ง เอาคะแนนเป็นดังนี้ค่ะ ครั้งที่หนึ่งคือ หก ครั้งที่สอง หก และครั้งที่สามคือ เก้า อ่านำ คะแนนของน้อยทั้งสามครั้ง มารวมกันนะคะ คือ หก บวก หก บวก เก้า ตามลำดับนะคะ อ่าได้เท่ากับ หกบวกหกเป็น สิบสอง นะคะ สิบสองบวกเก้าเป็น ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่าและให้นำมาหาร กับ ข้อมูลทั้งหมด ข้อมูลทั้งหมดคือคะแนนของน้อยนะคะ มีทั้งหมดอยู่ สาม ครั้งก็คือหาร สาม ค่ะข้อนี้ อ่าคำตอบ คะแนนเฉลี่ยของน้อยก็คือ เจ็ด ค่ะ อ่า คะแนนเฉลี่ยนะคะ มีค่าเท่ากับเจ็ด อ่า อ่า ทีนี้ต่อไปเราจะมาดูงานของเรานะคะ งานของเราจะเป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ คุณครูพูดผิดในหน้า เก้าสิบสอง ค่ะ อ่า มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ อ่า มาดูเลยนะคะ จากข้อมูลข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์กำหนดความสูงและน้ำหนักของเด็กสี่คนนะคะ อ่า มีปิ่น ฝน เพชร และจอม แล้วก็มีความสูง มีน้ำหนักมาให้นะคะ ทีนี้มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ ความสูงเฉลี่ย อ่า โจทย์ถามความสูงเฉลี่ย จากความหมายที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้นะคะ อ่า มาดูความสูง ความสูงรวมทั้งหมด คือข้อมูลทั้งหมดนะคะ ความสูงรวมทั้งหมด นำข้อมูลของความสูงทั้งสี่คนมารวมกันนะคะ ก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ บวก หนึ่งร้อยสามสิบ บวก หนึ่งร้อยสามสิบแปด บวก หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ อ่า มีค่าเท่ากับ อ่า สมมุตินะคะ อันข้อนี้อ่ะ คุณครูไปบวกมาแล้วในกระดาษทดนะคะ ได้เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ห้าร้อยยี่สิบแปด ความสูงมีหน่วยเป็นเซนติเมตร เป็นเซนติเมตรนะคะ อ่า หลัง เรา หลังจากเราได้ความสูงรวมแล้วนะคะ นำความสูงรวมตรงนี้นะคะ ไปหารกับข้อมูลทั้งหมด ข้อมูลทั้งหมดคือมีอยู่สี่คนนะคะ ก็คือนำมาหารสี่นั่นเอง อ่า มีเด็กนะคะ สี่คน มีเด็กสี่คนค่ะ ความสูงเฉลี่ย อ่า อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม ความสูงเฉลี่ยของเด็ก ก็คือ ห้าร้อยยี่สิบแปด หารด้วยสี่ค่ะ เท่ากับ อ่ะ หารตรงนี้นะคะ ห้าร้อยยี่สิบแปด หารสี่ สี่อะไรได้ห้า สี่ หนึ่งเป็นสี่ ลบกันเหลือหนึ่ง ดึงสองลงมานะคะ สี่ สาม สิบสองค่ะ ลบกันเหลือศูนย์ ชักแปดลงมาค่ะ สี่อะไรได้แปด สี่ สอง แปด อ่า โอเค ฉะนั้น ข้อนี้นะคะ ความสูงเฉลี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตร เมตรนะคะ ตอบเลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตรค่ะ อ่า ส่วนข้อที่สองค่ะ เขาหาน้ำหนักเฉลี่ย น้ำหนักเฉลี่ยของเด็กสี่คนนี้วิธีการทำก็คือทำเหมือนกับข้อที่หนึ่งค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนจากความสูงไปหาน้ำหนักนะคะ ข้อนี้คุณครูให้นักเรียนทำเองนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูในหน้าถัดไปค่ะ อ่า ในหน้าถัดไปหน้า เก้าสิบสาม นะคะ หน้า เก้าสิบสาม มามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ อืม ข้อที่หนึ่ง อืม เอาข้อ เอาข้อไหนดี เอาข้อสองเนี่ยแหละนะคะ ข้อสอง อ่ะ เดือนสิงหาคม อันนี้ทวนสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก่อนนะคะ อ่ะ เดือนสิงหาคมค่ะ เดือนสิงหาคม ร้านกาแฟมีรายได้ โจทย์บอกก็คือ หกหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ โจทย์บอกอะไรอีก บอกว่าเดือนสิงหาคม อ่ะ เราก็บอกเดือนสิงหาคม สิงหาคม อ่า เขาบอกว่าเฉลี่ยวันละ อันนี้คือโจทย์ถามเฉลี่ยวันละนะคะ เดือนสิงหาคมลงท้ายด้วยคมมี มี สามสิบเอ็ด วันค่ะ อ้าว ฉะนั้นโจทย์ถามเดือนสิงหาคม ร้านกาแฟ มีรายได้เฉลี่ยวันละ นักเรียนเขียนต่อเลยนะคะ คุณครูไม่พอ คุณครูจะมาเขียนบรรทัดใหม่ ก็ หกหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ หารด้วยจำนวนวันของเดือนสิงหาคมคือ สามสิบเอ็ด วันนะคะ มีค่าเท่ากับ คุณครูไปหารมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท อันนี้คือต่อวันนะคะ ก็ตอบเลยค่ะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท อ่า ทีนี้มาดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม ลักษณะคล้ายๆกับข้อที่สอง แต่ว่าเป็นเดือนเมษายนนะคะ ก็ให้เราดูว่าเดือนเมษายนมีทั้งหมดกี่วันนะคะ อันนี้ในข้อที่สามให้นักเรียนทำเอง อ่า ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ ข้อนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องคิดก็คือคิดตรงนี้นะคะ จาก สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเนี่ย มีกี่ชั่วโมงค่ะ มีกี่ชั่วโมง ถ้าเราหาได้แล้ว ก็จะได้คำตอบนะคะ ก็คือข้อนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ หารจำนวนชั่วโมงที่เราหาได้นั่นเองนะคะ ตรงนี้อ่าให้นักเรียนคิดเองอ่าผ่านไปค่ะหน้า เก้าสิบสาม ทีนี้มาดูหน้า เก้าสิบสี่ ค่ะ จะเป็นโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยนะคะ แบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งสอง นะคะ คุณครูยกตัวอย่างข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วกันนะคะอ่ะนักเรียนก็ทำตามคุณครูได้เลยนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะพลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์สามครั้ง ได้คะแนนเฉลี่ย ยี่สิบสี่ คะแนน พลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนรวมกี่คะแนน อันเนี้ยสามครั้งเนี้ยเขาบอกคะแนนเฉลี่ยเรามาแล้วนะคะ ฉะนั้นอ่ะสิ่งที่โจทย์บอกค่ะอันดับแรก คะแนนสอบ วิชา คณิตศาสตร์ โดยเฉลี่ย คือ ยี่สิบสี่ คะแนน นะคะจำนวนครั้งที่สอบจำนวนครั้งที่สอบ ก็คือ สาม ครั้งค่ะ ฉะนั้นพลอยสอบ พลอยสอบ สาม ครั้ง ได้คะแนนรวมนะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่คูณสาม นั่นเอง อ้าว เท่ากับ สี่ สามสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สาม สอง เป็นหกกับตัวทดเป็นเจ็ด อ่า เจ็ดสิบสอง คะแนน ตรงนี้เขียนคะแนนนะคะ อ้าว ฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยค่ะ พลอยสอบ พลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนรวมก็คือ เจ็ดสิบสอง คะแนน อ้าว มาดูข้อที่สองค่ะ พ่อขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ย ชั่วโมงละ แปดสิบ กิโลเมตร ได้ระยะทาง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร พ่อใช้เวลาขับรถกี่ชั่วโมง อันนี้จะเป็นคำถามที่เป็นคำถามตรงข้ามกับข้อที่หนึ่งอะนะคะ อ้าว ทีนี้มาดูค่ะ โจทย์กำหนดอะไรให้เรา พ่อขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ย ชั่วโมงละ แปดสิบ กิโลเมตร อ่ะ ขอย่อนะคะ ได้ระยะทาง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร กิโลเมตร พ่อใช้เวลาขับรถ เวลาขับรถ ใช้เวลาขับรถ ก็แสดงว่าเอาระยะทางทั้งหมดนะคะ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ เพราะว่าโจทย์ข้อนี้เขาถามหาชั่วโมงนะคะ อ่า วิธีการหานะคะ ข้อนี้สังเกตว่าจะเป็นตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ คุณครูก็ขอตัดศูนย์ไปได้เลย มันก็จะเหลือ ยี่สิบสี่ หาร แปด นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ แปดคูณอะไร ยี่สิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ ก็คือ สาม ชั่วโมงนั่นเอง อ่า ข้อนี้ตอบเลยค่ะว่าพ่อใช้เวลาขับรถ สาม ชั่วโมง สาม ชั่วโมงนะคะ อ่า ทีนี้มาดูข้อที่สามกับข้อที่สี่ในหน้า เก้าสิบห้า นะคะ ข้อสามกับข้อสี่ก็คล้ายๆกับข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ ฉะนั้นสองข้อนี้คุณครูมอบหมายให้นักเรียนทำนะคะ อ่า ในคลิปนี้นะคะเราก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายของของหน่วยการเรียนรู้ที่สี่แล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะหลังจากที่นักเรียนทำงานเสร็จนะคะ ก็ให้อ่านหนังสือ เดี๋ยวยังไงชั่วโมงหน้านะคะ คุณครูจะทดสอบเก็บคะแนนบทที่สี่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเวลาเราพอ เราก็จะขึ้นบทที่ห้าเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากนักเรียนไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ